คนไทยเป็นอะไรกันก็ยังงง โควิดเนี่ย <coughs> ติด แล้วยังรักษาหายนะครับกว่าจะตายนะครับ แต่ถ้า มอไซค์เนี่ยรถคว่ำคุณตายทันทีนะฮะ ไม่ใส่หมวกกันน็อกกัน สวัสดีตอนเช้านะครับ อากาศเย็นวันนี้ ค่อนข้างเย็นนิดนึงนะครับ เพราะว่าแมนยูมาอยู่ตรงที่สองแล้ว อยู่สูงก็เลยหนาว <laughs> แมนยูแข่ง สิบหก นะครับ เท่ากับหงแดง นะครับ ชนะมากกว่าชนะ สิบ ครั้ง หงแดงชนะ เก้า ครั้ง เสมอน้อยกว่านะครับ เสมอแค่ สาม ลิเวอร์พูลเสมอ หก ครั้ง แล้ว ประตูได้เสียเนี่ยพอดีแมนยูได้น้อยกว่า นะครับแมนยูได้ สามสิบสาม ลิเวอร์พูลได้ สามสิบเจ็ด แล้วก็ แมนยูเสียเยอะกว่าเสีย ยี่สิบสี่ ประตู สามสิบสาม คะแนนเท่ากันแล้วนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ถึงจะอยู่ที่สอง เพราะว่าประตูได้เสีย หงแดงทำดีกว่า แต่ตอนนี้เราใกล้แล้วครับ อากาศเย็นแล้ว <laughs> เช้านี้ก็กินกาแฟก่อนครับ เดี๋ยวจะออก ไป ทำธุระต่อนะครับ วันนี้คุณบางพลัดเนี่ยก็เป็นเขตควบคุมสูงสุดแล้ว แต่หลายท่านหลายบ้านก็ยัง ร้องคาราโอเกะพ่นใส่หัวกันเสียงดังยันเช้าเหมือนเดิมนะ นะครับนี่ใกล้เที่ยงแล้วพวกมันเพิ่งเพิ่งหลับนะครับ เจริญนะครับอันนี้ปีใหม่ก็ให้ระวังเรื่องการเดินทางด้วย เพราะหลายคนนี่เมาไม้มาก ถ้าเมามากกินกาแฟ นะครับ สักแก้วก่อนออกเดินทางให้มันส่าง <coughs> ร้อนเนี่ยครับ <coughs> เดินทางนะครับ คนไทยอ่ะ กลัวโควิดนะครับ <coughs> อากาศคาด แต่ไม่กลัวตาย เพราะอุบัติเหตุมอไซค์ <coughs> ขี่มอไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อกกัน แต่นั้นมากลัวโควิด นะฮะประมาทคนไทยเป็นอะไรกันก็ยังงง โควิดเนี่ย <coughs> ติด แล้วยังรักษาหายนะครับกว่าจะตายนะครับ แต่ถ้า มอไซค์เนี่ยรถคว่ำคุณตายทันทีนะฮะ ไม่ใส่หมวกกันน็อกกัน ช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วย แต่ละคน โชว์หน้าโชว์หล่อโชว์สวยมันไม่สวยไม่หล่อนะครับ เวลารถคว่ำเนี่ยหน้าแหก ยับเลย ใส่หมวกกันน็อก ปลอดภัย save ตัวหน่อยครับ โควิดเนี่ย มาเป็นปีแล้วเนี่ย คนไทยเพิ่งตาย หกสิบเอ็ด ศพ นะครับ ปีใหม่วันเดียวเทศกาลปีใหม่มอไซค์ความตายหกสิบแปดศพ ตอนนี้สามวันเองฮะ สามวันเองตายไปสองฟังไม่ผิดนะครับสองร้อยฟังให้ชัดๆนะฮะ สองร้อยแปดสิบ หนึ่งคำ หนึ่งคนนะครับสองแปดหนึ่งตายสองร้อยแปดสิบเอ็ดคนสองร้อยแปดสิบหนึ่งคนเลยนะฮะ แค่สามวันเองคุณคิดดูเลยสี่วัน จะตายเท่าไหร่ นะครับอย่าประมาทนะครับ บางคนทำสีผมมาอยากโชว์นะฮะอยากโชว์ สีผมว่าหล่อว่าสวยเงี้ยครับใส่หมวกกันน็อกครับไปโชว์ที่บ้านไม่ต้องโชว์ข้างทางไม่ต้องโชว์ให้คนอื่นดูคนอื่นเขาไม่อยากดูคนครับบนถนนเดี๋ยวสมองคุณจะเละนะฮะ กัน นะครับขี่ มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับเนี่ยผมก็ทำสีผมมาเหมือนกันสีเงิน เดี๋ยวทำคืนแหละ เพราะ คนหลายคนคิดว่างอก <laughs> สีเดียวกับ แม่เลยแม่แม่งอกเองแต่เราอยากทำ นะครับมันขับดี จะเป็นเกาหลีกลายเป็นหมูกระทะ <laughs> หมูกระทะเกาหลี หลังปีใหม่เดี๋ยวก็จะทำสีคืนนะครับ สีดำเหมือนเดิมดีกว่าแต่มันขับดีครับชอบสีมัน สดดีหลายคนก็ทัก นะครับ ก็ระวังเรื่องการเดินทางนะครับปีใหม่ใส่หมวกกันน็อกนะครับแล้วก็เวลา ก่อนเข้านอนใส่หมวกกันน็อกด้วยอากาศเย็นเดี๋ยวมีลูกเร็ว เพราะช่วงนี้โควิดนะฮะมีลูกตอนโควิดก็ลำบากนิดนึงให้มันพ้นสถานการณ์ตอนนี้ไปก่อน <laughs> ครับก็มีความสุขมากๆนะครับปีใหม่ นะครับ กาแฟตอนเช้า อยากกินกับแครกเกอร์ เกอร์ไม่มีเราเลยเล่นคุกกี้แครกเกอร์หมดวันนี้เล่นคุกกี้แทนนะครับ คุกกี้อร่อยดีใช้ได้ นะฮะ กินดูแล้วก็ อร่อยใช้ได้ไม่หวาน กรอบๆนะครับ กรอบๆดี ครับผมมีความสุขมากๆนะครับ มีความสุขมากๆในการใช้ชีวิตนะครับ อย่าประมาทนะครับเวลาไปข้างนอกออกจากบ้าน ใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งนะครับ นะครับผม ไม่ต้องห่วงว่าใครจะมาเห็นสีผมคุณนะ <laughs> เข้าเซเว่นเขาก็เห็นว่าคุณต้องถอดหมวกคุณใส่หมวกกันน็อกเข้าไปคุณก็โดนจับโดนตีนะ แล้วก็ไปปล้นเขา ครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม บาย